สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตวงการมวยกันบ้างนะครับพรุ่งนี้มีศึกวันที่ประเทศญี่ปุ่น แต่ล่าสุดนะครับ วันนี้มีการชั่งนักมวยหลายคนเนี่ยผ่านทั้งค่าน้ำแล้วก็ค่าน้ำหนักนะครับ แต่ติดปัญหาตรงที่ว่าคู่ชิงแชมป์ของรถถังอย่างน้องโอ๋เนี่ยชั่งครั้งแรกค่าน้ำหนักผ่าน ครั้งที่สองค่าน้ำไม่ผ่าน แล้วก็ครั้งที่สองค่าน้ำหนักผ่าน ค่าน้ำยังไม่ผ่านอีกนะครับทำให้ครั้งที่สามเนี่ยมาชั่งไม่ทันทำไม่ทัน ก็เลยตอนนี้เท่ากับค่าน้ำไม่ผ่านนั่นเอง ส่วนรถถังอาจจะมาช้าหน่อย แต่การชั่งทางค่าน้ำหนักกับค่าน้ำเนี่ยชัวร์ผ่านฉลุยรอบแรกเลยนะครับ ก็ยินดีกับรถถังด้วยนะครับ เพราะโดนเรื่องนี้มาบ่อยมากๆเรื่องค่าน้ำไม่ผ่านค่าน้ำหนักไม่ผ่านเนี่ยครั้งนี้ก็ยินดีกับรถถังก็ก็เป็นกำลังใจให้น้องโอ๋สู้ๆนะครับ แต่ตอนนี้ปัญหาก็คือ ถ้าไม่มีการแข่งน้องโอ๋จะไม่ได้ค่าตัวเลยในแมตช์นี้ แล้วก็แชมป์เนี่ยตกไปของรถถังทันทีณตอนนี้นะครับ เพราะว่าน้องโอ๋เนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์นั่นเองก็ต้องรอดูว่าบทสรุปจะเป็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ